ตำรวจรถ
11,000เท่าไหร่ 2.40
ใครเป็นคนชายมาเข้ามา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวมันต้องผ่านนี่เลย
เดี๋ยวพาไปหาเพื่อน
นั่งลงนั่งลง อยู่ไหนอยู่ไหนบัตรอยู่ไหน บัตรอยู่ไหน กดไป
เดี๋ยวถ่ายไปเลย2 สลึง แค่สลึงหนึ่งอ่ะ
นี่บัตรลานต้องวิ่งเบอร์นี้
ตำรวจรถ
ยังไงกับเว ไม่จอด
ปิดไหนได้ไหม
เดี๋ยวนะมี
ปิดป้าที่ไหนปิดได้ดัง
นี่
เอาเลยพี่ ของน้องนะอยู่ในถุงนะ เอาหนังเลยหนังเลย
มี
ยังเลยไม่คือ
ปิดตะพิษให้จากแม่มึงนี่ปักเดียวเลยแม่ก็ชนคนอยู่เดียว ลงไปเลย
กับน้ำตาผม
ยังปืนไหมเลยปืนมีไหม
ไม่มีครับพี่
เดี๋ยวก่อน
เรานี่ก่อนยาก่อน
คนนั้นเลยไม่มี
เปิดใจดิเปิดใจป่ะ ตาจัง
เอาสีเลือกก็ไปคนเดียว
ตาจังพุ่งมาจังปลานะพี่นะ
อย่าทำไม
มาจริงจริง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ผมนำกิ้งผมใหญ่เล่น
ก้มลงมานี่ก้มมา นี่ก้มนั่นเลยนี่
ก้มไหนนี่
เอา คือนี่ ก้มน้องนะ นะยาน้อง ถึงทำอะไรมาเล็กเดียว
ทำไปเดี๋ยว
ทำอะไร
ทำจะได้บอก
ทำอะไรปลอมไปทำอะไรเรืออะไร ไปเรือต้องถึงรู้แต่ว่าทำริบปลอมโดยไม่จะเบี้ยก็นะที่ไหนอ่ะ
ของแม่
อ๋อ
ซึ่งเราไปรับรองแล้วมันกี่ตังเลย เดี๋ยวถึงยาเป็นของเรานะ นะเราว่าไปแล้วนะเป็นรถดีใจรถดีเราขับอยู่ตอนนี้ก็รถนี้ยังดีนะ ซึ่งเราอยู่หมายกันเป็นของเรา ถูกต้องไหม
เขาทำสลิปปลอมเนี่ยเขาทำจากแอปอะไร ผู้
โฟโต้คลิป
โฟโต้คลิปครับก็เขาทำมา 100กว่าครั้งเกือบ200ครับ200กว่าประมาณเกือบ200ครั้งประมาณนั้นนะ บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ได้สิ่งของบางครั้งก็ไม่ได้
นี่คือซื้อทองหนึ่งสลึง ครั้งที่สองไม่ผ่าน
ครับครั้งแรกนั้นเรากี่บาทครับที่เราซื้อ
หนึ่งสลึง
จำนวนเงินเท่าไหร่
11,000เท่าไหร่ครับประมาณหมื่น
แล้วเราโอนไปให้เขาเท่าไหร่ครับ
2.40
วันนี้
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าได้ของมาครั้งนี้แต่ว่าถ้าก่อนก็เอาเยอะกว่า คดีเดียวไม่ หนักมากเรานี่อย่าทำ <laughs> พอทำต้องสแกน QR code
ครับ
ทำไม่สแกน
เรามีเคยไป ลักษณะหลอกลูกค้าต่างจังหวัดอะไรบ้างไหมครับ
เมื่อก่อนมีมั่ง
เราได้เงินมาทำอะไรบ้างพี่
ส่วนมากไม่ได้เป็นเงินได้เป็นของ เงินไม่ได้
อ๋อเอาของไปขายหรือว่าไง
ก็ขายมั่งใช้มั่งเป็นทองขาย
เอาเงินไปทำอะไรพี่
ใช้จ่ายเล่นพนันส่วนมาก
เล่นยาด้วยไหมครับ
เล่นครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ